สวัสดีครับ จากสวนกัปตันพันไม้นะครับ เพิ่งได้ผลมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะแพ็ควันนี้ให้เสร็จแล้วก็ส่งพรุ่งนี้นะครับ ส่งแบบห้องเย็นนะครับของนิ่มเอ็กเพรสนะครับ มันจะได้ไปถึงลูกค้าจะได้แบบสดๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแพ็คกันนะครับ ขอชิมอีกหน่อย <laughs> ก่อนที่จะแพ็คนะครับ กินได้แบบทั้งวันก็ไม่เบื่อนะครับ แบบนี้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกทีนึงนะครับ นี่ถ้าเปลือกออกสีเขียวๆหน่อยรสชาติมันจะหวานอมเปรี้ยวนะครับ แต่ถ้าแดงเยอะหน่อย มันจะหวานนะครับ หวานอย่างเดียวเลยนะครับ ดูเนื้อเขาเยอะมาก เมล็ดมีแค่นี้เองนะครับ ก็วันนี้มีแค่นี้แหละครับ สิบห้ากิโลนะครับ หมดนี่ก็คงน่าจะเป็นอีกอาทิตย์หน้า แต่ไม่รู้ว่าจะเหลือมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวอันนี้แบ่งๆกันไปชิม อื้อหือหวานหอมครับ เนื้อเยอะ เมล็ดนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาแพ็คกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวส่งห้องเย็นของนิ่มเอ็กเพรสพรุ่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นพันธุ์จะแพ็ควันนี้เหมือนกันครับ อันนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ อันนี้คือแพ็คทั้งหมดนี้นะครับ แต่ว่าที่สวนเพื่อนผมขยายไว้เนี่ย มีเหลืออีกไม่กี่สิบต้นอ่ะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมีไม่ถึงร้อยต้นนะครับ ก็ประมาณเดือนหลังฝนนู่นแหละถึงจะมีอีกทีนึง เพราะว่าจะตอนประมาณฝนเนี้ยครับ น่าจะโลกว่า <laughs> เพราะว่าชั่งดูแล้วนะครับ ประมาณโลกว่า ช่อหนึ่งนะครับ มัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะห่อกันกระแทกแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งขึ้นตู้ไปเลยนะครับ เป็นตู้เย็นของนิ่มเอ็กเพรสนะครับ
ไปนี่มาตานไปได้สินะ
โอเค เดี๋ยวค่อยติดเทปกาวอีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าสองกิโลนะครับ เป็นลิ้นจี่พันธุ์สนมยิ้มที่ติดผลในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ได้กินแต่ผลนำเข้าจากจีนนะครับ ทีนี้มาชิมของบ้านเราบ้างนะครับ รสชาติก็ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ อร่อยเหมือนกันเป๊ะนะครับอันนี้ก็โลหนึ่งโลกว่านะครับ อาจจะโลขีดหนึ่งสองขีดสามขีด ก็ไม่ได้เป๊ะมากนะครับ นี่เลยส่งไปแบบ วี ไอ พี เลย นี่ครับ เดี๋ยวแพ็คผลเสร็จแล้วนะครับ ก็จะแพ็คต้นต่อ นะครับ เดี๋ยวยังไง กิ่งชุดนี้หมดนะครับ ก็ต้องรออีกประมาณนู่นแหละ หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลังจากจะตอนหน้าฝน ครับ พอตอนปุ๊บก็ประมาณเดือนกว่าออกราก แล้วก็อนุบาลอีกเดือนกว่านะครับ สรุปแล้วก็คือประมาณปลายฝนนะครับ ถึงจะจะมีกิ่งพันธุ์ออก อ่าแบ่งอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวชุดหน้าน่าจะเป็นกิ่งเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ <laughs> มันส่งลำบากนะครับ โอเคครับ